始まるよさ、星たちの街。一緒に歌ってこの夜空に。
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอลทีวีนะครับ แป๊บนึงนะขอปรับเสียงก่อน ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดตัวละคร จอากิมากนะครับผมผมบอกเลยว่าผมชอบตัวละครตัวนี้มาก ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าครับสำหรับจอากิผมเปิดแค่ประมาณ สามสิบโลพอนะครับ อืม ไป เรามาดูกันว่า สามสิบโลนี้จะออกหรือเปล่านะ นั่นแหละ โอเค ผมเปิด สามสิบโลพอนะครับ อืม วันนี้เราจะมามาเปิดจอากิ สามสิบโล ไป โอ้โห ฟ้ารัวๆ เอ้ย แตกลุ้งว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ จอากิหรือเปล่า จอากิเถอะ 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 ขอละ รอบนี้อย่าเกลือเถอะ ผมเจ็บมาเยอะแล้ว เกน่ามาแล้ว เกน่า โอ้โห ใครเตะ โอ้โห เอา โอ้โห อีกสักโลไหม อ่ะ เปิดเปิด เปิดเปิดให้หมดไปเลย โอ้โห โอ้โห ขอละ จอากิ อย่าเล่นกูหนักเลย โอ้ แม่งเอ้ย อาโรน่าก็ฟาดเอาฟาดเอาไม่ยั้งเลย โอ้โห หนักละ เจียกิกู เดี๋ยวกี่ เหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อย โอเค เดี๋ยวไปหาเพชรก่อนนะ มา โลสุดท้ายแล้วนะครับผม ขอทำใจก่อนนะครับ เอ้ย ขอละ อย่าหลุดเถอะ ขอร้องละ ห้าสิบโลแล้ว เจียกี่เถอะ โอ้โห
밀레니엄 사이언스 스테이션
ขอละ ขอละ
밀레니엄 사이언스 스테이션.
โอ้โห มีหลุดสองไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยเหี้ยเอ้ยหลุดสองแม่งเอ้ย โอเคครับผม โอ้ย อยากจะได้เจียกิมากครับ มันไม่ออกสักทีอ่ะ เอาจริงนะ ผมเปิดตู้ เจแปนก็เปิดมาแล้ว อะไรอ่ะ เจแปนผมก็เปิดมาแล้ว โอ้ โอเค สำหรับคลิปนี้ anime บอล TV ขอตัว ลาไปแบบเกลือๆแห้งๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอไปทำใจสักครู่เดียวนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
決めたことは決してあなたのためじゃない。不安に揺れるキャンドル、悲しかったから友達っていうルールはとても難しいゲームね。もう二度と二人のことを邪魔したりしない。